สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Anpan Say-Hi วู้ฮู้สำหรับ อี พี นี้ครับผมเป็น อี พี คิว เอ ตอบคำถามที่ทุกคนสงสัยเกี่ยวกับช่อง Anpan Say-Hi และน้องอังปังนะครับผมโอเคอังปังประจำที่ก่อนครับอังปังจะเอาอะไรครับจะ high five ก่อนเหรออูอยากตอบคำถามแล้วปังบอกอยากตอบคำถามแล้วอ่ะระหว่างตอบไปนะครับผมก็เป็นช่วงเวลาให้ขนมน้องพอดีนะก็เดี๋ยวจะให้ขนมน้องไปด้วยนะครับผมปังครับนั่งลงครับนั่งลงครับผมคนเก่งอ่ะปังกินขนมก่อนนะโอเคคำถามที่ผมคัดมาจะมี สามสิบ คำถามนะครับซึ่งคำถามได้ถูกคัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีทั้งใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube นะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยกับคำถามที่หนึ่งถามมาได้เลย
โอเค เริ่มคำถามที่หนึ่งนะคะ ถามมาว่า
อ่าฮะ
ถ้าเจ้าของเก่าน้องมาร้องไห้อ้อนวอนขอน้องอังปังคืน เฮียอ๊อฟจะคืนน้องให้เขาไหมคะ
ร้องไห้เลยเหรออ้อนวอนขอให้คืนก็ต้องคุยกันก่อนครับ step แรกเลยผมคงต้องถามเขาก่อนว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงแบบเอามาทิ้งนะแล้วทำไมอยู่ดีๆวันนี้ถึงอยากได้คืนถามหาสาเหตุก่อนที่มาที่ไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาดูกันว่าทางออกของเรื่องนี้จะพอเป็นทางไหนได้บ้างก็คือตอนนี้เรื่องมันยังไม่เกิดนะผมก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงโอ้ยรู้แล้วลูกโอเคป๊าป๊าไม่ทิ้งหนูไปไหนหรอกรู้แล้ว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 โอ้ยเปียก
อ่ะคำถามที่สองนะคะ ถามว่าถ้าโควิด สิบเก้า ค่อยๆดีขึ้นอีก เฮียอ๊อฟอยากจะพาอังปังไปเที่ยวที่ไหนอีกเหรอคะ ที่ยังไม่เคยไป
โอ้ยนอกโลกเลยไหมเอาแบบทะลุออกไปนอกโลกไปเที่ยวดวงจงดวงจันทร์หรือว่าออกไปกาแล็กซี่เลยดีกว่าจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากพาไปนอกโลกเลยนะแต่เอาในความเป็นจริงที่เป็นไปได้เลยนะครับผมอยากไปทะเล ไปทะเลไหมลูกไปทะเลไหมครับไปไปทะเลไหมครับเอาอีกแล้วเหรอคืออยากไปทะเลครับผมแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมต้องบอกก่อนว่าโควิด สิบเก้า บวกกับว่าผมมีน้องอิงนิวด้วยนะน้องอิงนิวเนี่ยคือยังเด็กอยู่แล้วฉีดวัคซีนไม่ได้นะครับผมก็อาจจะยากนิดนึงในการที่จะต้องเดินทางไปถ่ายทำตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะที่แบบว่าสมมุติว่าถ้ามีคนเยอะอย่างเงี้ยก็อาจจะอาจจะเป็นปัญหานิดนึงแต่ว่าถ้าหมดโควิดเนี่ยรับรองว่าเอ่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆแบบไปเที่ยวหลายที่แน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้แพลนกันแล้วเรียบร้อยว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับแน่นอนว่าที่แรกที่ผมอยากไปที่สุดเลยคือทะเลนะผมอยากไปทะเลมากๆเลยโอเคคำถามต่อไปเลย
คำถามต่อไปนะคะ ถามว่าคำถามข้อแรกคือ พี่ออฟเคยเลี้ยงน้องหมากี่ตัวคะ แล้วเคยเลี้ยงพันธุ์อะไร พี่ออฟอยากให้อังปังมีลูกไหม ถ้าวันหนึ่งอังปังได้เสียจากพี่ออฟไป พี่ออฟจะคิดถึงอังปังไหมคะ
โอ้โหคำถามนี้ถ้าเอาแบบว่าเคยเลี้ยงเลยนะครับผมเดี๋ยวตกลูกเอาจริงๆถ้าเอาแบบว่าที่เคยเลี้ยงเลยน้องหมาตั้งแต่แรกเลยก็โมชิครับคือหมาตัวแรกที่เคยเลี้ยงก็เป็นปอมเมอเรเนียนนะที่ทุกคนเคยเห็นในคลิปอู๋แล้วอ่ะที่ที่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยชิวาว่าผมเคยเลี้ยงมาก่อนนะเลี้ยงมาเยอะด้วยก็คือมีโมโม่ โมกุโมมี่โอ้ยแล้วก็มีลูกของมันอีกสองตัวถ้ารวมทั้งหมดตอนนี้ตัวเจ็ดตัวถ้าเป็นอังปังเนี่ยที่ผมเคยเลี้ยงได้เป็นตัวที่แปดครับอังปังน่าจะเป็นตัวที่แปดนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เรียนสมัยเรียนมหาลัยแล้วครับเลิกกับแฟนเก่าก็คือผมก็เอาโมชิมาเลี้ยงตัวเดียวส่วนชิวาว่าที่เหลือก็เป็นแฟนเก่าเขาเอาไปดูแลนะครับซึ่งเขาก็ดูแลดีนะก็คือตอนนี้ตอนนี้น่าจะเหลือแค่สองตัวนะน่าจะเหลือโมโม่กับโมมี่นะครับซึ่งก็ก็แก่แก่มากแล้ว อังปังมีลูกไหมหรออยากให้มีไหมก็คิดว่าน่าจะอยากให้มีครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะเพราะว่า อังปังเนี่ยยังเด็กอยู่เลยตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องหาแฟนให้เขาเลยนะก็คือกะว่าแบบเออในอนาคตก็คงต้องมีแหละก็รอดูกันต่อถ้าใครอยากรู้ว่าอังปังจะมีลูกไหมเนี่ยให้ติดตามช่องไปถึงวันนั้นนะแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน อยากมีลูกไหมลูก อยากมีป๊าป๊าขอมีลูกได้ไหมครับ ตอนนี้หนูอ่ะมีกับตุ๊กตาตัวนี้ไปก่อนนี่ตุ๊กตาคู่รักผมว่าเป็นทุกคนนะใครที่เลี้ยงสุนัขมาแล้วเนี่ยร้อยทั้งร้อยครับมันมีความผูกพันเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงมันก็ต้องคิดถึงเขาอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องแบบปกติธรรมดามากแต่อีกนานครับผมว่าอังปังยังไม่ถึงขวบเลยรอดูกันยาวๆครับ
อ่ะไปคำถามต่อไปนะคะ ถามมาว่าพี่ออฟเคยไปสตูดิโอพี่อู๋จุนกี่ครั้ง
ครับ
พี่ออฟคิดจะมีทีมงานไหมครับ แล้วในอนาคตพี่ออฟจะรับหมาตัวใหม่ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ นับเลยเหรอพี่ไม่เคยนับนะครับไม่เคยนับเลยดีกว่าปกติอะผมมีรถอยู่สองคันแค่สลับรถใช้อ่ะผมก็ไปบ่อยแล้วครับสตูดิโอของของ hi-end แล้วอีกอย่างหนึ่งนะตั้งแต่ตอนที่สร้างสตูผมก็ไปช่วยสร้างด้วยนะก็คือไปช่วยคุมการก่อสร้างทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยฮะก็โหจะเรียกว่าเข้ากี่ครั้งนี้ก็ เป็นล้านแล้วมั้ง เข้าออกประจำอะครับแต่แค่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะผมก็ไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าหากว่าช่องโตช่องมีรายได้แล้วผมคิดว่าน่าจะมีทีมงานที่จะเอาทีมงานเข้ามาไม่ต้องกลัวเลยลุยแน่นอนทุกบาททุกสตางค์นะครับที่เป็นรายได้ในช่องอังปังผมลงทุนต่อยอดแน่ๆไม่ต้องกลัวเลยนะฮะอันนี้อนาคตมีแน่นอนแต่ณตอนนี้ต้องทำกันเองไปก่อนเพราะว่ายังไม่มีงบประมาณครับผม หมาตัวใหม่ต้องดูก่อนว่าเป็นหมาแบบไหนซึ่ง ผมเป็นคนประเภทนี้ก็คือเวลาผมจะต้องเลี้ยงอะไรสักอย่างนึงเนี่ยผมต้องคำนวณก่อนนะครับว่าผมจะดูแลเขาได้ไปสุด สุดเส้นทางของเขาหรือเปล่าอย่างอังปังอย่างเงี้ยก่อนที่ผมจะรับเลี้ยงตอนที่อู่ติดต่อมาเนี่ยผมก็ต้องคิดก่อนว่าเฮ้ย จะเลี้ยงอังปังอ่ะ จะเลี้ยงเขาได้จนตายไหมเราจะมีแบบความสามารถพอที่จะเลี้ยงเขาจนสุดสุดชีวิตเขาไหมอย่างเงี้ยผมถึงจะกล้ารับอะไรมาเลี้ยงนะ
คำถามต่อไปนะคะ ถามว่าเฮียออฟอยากเลี้ยงสุนัขพันธุ์อะไรมากที่สุดครับ
โอ้เอาเอามากที่สุดเลยนะ ตามเสื้อเลยครับ French Bulldog ผมชอบพันธุ์นี้นะผมรู้สึกว่ามันเป็นหมาหน้าย่นแล้วดันหูตั้งอ่ะแล้วเหมือนเราเห็นตอนมันเด็กๆเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมน่ารักมากฮะนี่คือคือสิ่งที่ใฝ่ฝันว่าอยากเลี้ยงนะปัจจัยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะยังไม่พร้อมนะครับเฮ้ยเป็นไรลูกเลี้ยงชิวาว่าต้องให้ป๊าป๊าตอบว่าชิวาว่าเหรออันนี้ French Bulldog ไม่ได้ใช่ไหม ต้องเปลี่ยนคำตอบ อ๋อเป็นชิวาว่าโอ้ต้องเป็นชิวาว่าแล้วครับอังปังเขาบอกว่าให้เป็นชิวาว่าครับเมื่อกี้เขาขัดชิวาว่าก็ได้ <laughs> แต่จริงเป็นบูลด็อกนะ
โอ้ยอยากชิวาว่าเหรอชิวาว่าก็ได้ลูกอยากชิวาว่าที่สุดก็ได้ครับ
โอ้ยพอบอกเป็นบูลด็อกมีขัดมีขัด
คำถามต่อไปนะคะถามว่าทำไมเฮียออฟน่ารักจัง
เฮ้ยจริงเหรอมีคนด่าอย่างนี้ด้วยเหรอ
เฮ้อ
เออขอบคุณฮะเขินอ่ะ เขินเลยทำไมยอมน่ารักจังเหรอโอ้ยตอบยากนะแต่ผมบอกก่อนหลายคนอ่ะไม่เข้าใจนะให้ดูรูปสมัยก่อนก่อนสมัยก่อนเป็นแบบนี้นะนี่ให้ดูบนนี้เลย คือสมัยก่อนไม่ใช่แบบนี้เลยแต่ตอนนี้กลายเป็นผู้ชายหุ่นหมีนะก็ถ้าน่ารักก็ขอบคุณครับต่อให้พี่น่ารักยังไงนะครับผมก็สู้น้องอังปังไม่ได้ใช่ไหม
ชอบเล่นเนี่ยชอบชวนเล่น
คำถามต่อไปนะคะถามว่าตอนพี่ม หก พี่อยู่โรงเรียนอะไรคะ
ม หกเหรอครับผมอยู่ที่โรงเรียนขอนแก่นวิเทศศึกษาครับผมโรงเรียนเดียวกับณเดชน์นะณเดชน์นี่รุ่นน้องผมนะ
คำถามต่อไปนะคะถามว่าถามหน่อยค่ะเฮียออฟมีพี่น้องแค่สามคนรวมน้องอู๋ใช่ไหมทำไมหน้าไม่ค่อยเหมือนกันเลยอยากให้ทำคลิปแกล้งหาแฟนให้อู๋หนึ่งวันจะดูว่าอู๋กับเมย์จะเป็นยังไง
อ่ะ โอ้โหสามพี่น้องสามคนใช่ครับผมเป็นพี่คนโตอูเนี่ยเป็นคนเล็กสุดคนกลางเนี่ยเป็นผู้หญิงนะชื่อว่าเจแอมหรือว่าน้องแอมนะครับก็คือมีพี่น้องกันสามคนซึ่งหน้าไม่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าผมหล่อสุด <laughs> เฮ้ยสมัยก่อนผมไม่ใช่สภาพนี้เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ผมไม่ใช่สภาพนี้แต่ตอนนี้ผมมีครอบครัวแล้วมันก็แบบค่อยๆพองขึ้นตามอายุนะก็คงไม่เป็นไงครับเพราะพี่เมย์เขาไม่ใช่แฟนอูนะพี่เมย์เขาก็คือเป็นผู้จัดการส่วนตัวอูนะครับพี่อูยังโสดอยู่นะครับตอนนี้เอ้ยนี่ก็เล่นอย่างเดียวเลยไม่รู้เรื่องเลยเขาไหมเนี่ย
คำถามต่อไปนะคะถามว่าอยากรู้สิ่งที่น้องอังปังชอบค่ะเช่นชอบอาหารอะไรชอบของเล่นอันไหนมุมโปรดที่ชอบไปนอนประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห เฮ้ยพอดีเลยกำลังอย่างนี้เลยนี่ของชอบเขาครับ ขนมหมาฮะ <laughs> อย่างนี้เลยให้ดูเลยชอบมากข้าวปลาจะไม่กินกินแต่ขนมแล้วเนี่ยอยากรู้ไหมชอบขนาดไหนดูนะโอเคจึง <laughs> ดูดิอุ้งอุ้งอุ้งกันโอ้ยโอ้ยชอบมากอันนี้คือขนมที่ชอบนี่เลยส่วนตุ๊กตาที่ชอบครับตัวนี้ฮะอังปังเลดเอ็กประจำนะตัวเนี้ย จัดตลอดตัวเนี้ยทุกวันส่วนของเล่นที่ชอบนะตุ๊กตาที่แบบชอบฟัดนะ ก็จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตนะ ตัวนี้ แถม อังปังแมนชอบมากตัวเนี้ยดูดิเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะเรียกเขาขึ้นมาไอ้ไอ้อังปังแมนชูชูชูอังปังชอบอังปังแมนนะนี่
คำถามต่อไปนะคะ ถามว่าน้องอังปังอายุเท่าไหร่ครับ และพี่คิดว่าจะพาน้องไปออกรายการต่างๆไหมครับ
คือคืออายุที่แน่นอนเนี่ยผมไม่ทราบนะเพราะว่าเขาทิ้งมาเราไม่รู้ใบเกิดเวลาเกิดอะไรเขาครับแต่ว่าถ้าให้ประเมินเนี่ยจากการที่คุยกับคุณหมอแล้วก็มีการผัดขนมีการอะไรช่วงพัฒนาการของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนครับ
คำถามต่อไปนะคะ ถามว่าถ้าอังปังมีลูกโดยที่พี่ไม่รู้พี่จะทำยังไง
ซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนว่าละแวกนี้ไม่มีใครเลี้ยงชิวาว่าตัวเมียนะครับผมถ้าหากว่ามีลูกโดยไม่รู้ก็คือตัวเนี้ยคลอดลูกออกมาถึงจะไม่รู้นะแต่เป็นคำถามที่น่ารักนะผมชอบ
คำถามต่อไปนะคะ ถามว่าพี่ออฟวางแผนยังไงกับชีวิตน้องอังปังในอนาคตคะ
วางแผนเลยเหรอแผนการในอนาคตนะผมอยากให้เขาเป็นนายกหมาแห่งประเทศไทยนะครับผมเป็นแบบว่าสุนัข number one ของประเทศไทยนะฮะซึ่ง เป็นความคิดที่เลอะเทอะมากเอาความเป็นจริงก็คือก็คงแบบว่าอนาคตอังปังอาจจะหาภรรยาให้คนนึงอาจจะหาหมาหมาเป็นเป็นแฟนอังปังหนึ่งตัวให้อังปังเขามีลูกแล้วก็เลี้ยงเขาให้ดีที่สุดครับอ๋อ และที่สำคัญครับอนาคตปังปังปังลูกอนาคตอ่ะเลี้ยงดูป๊าป๊าด้วยนะลูกโอเคไหม
คำถามต่อไปถามว่าพี่ครับถ้าเราจะเลี้ยงหมาเราต้องทำอะไรบ้างครับ
จะเลี้ยงหมาเหรอครับสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะเอางี้ขอแบบซีเรียสนะเพราะว่าเป็นเรื่องซีเรียสหลายๆคนน้องๆหลายๆคนอาจจะคิดแค่ว่าเฮ้ยมันน่ารักก็เลยซื้อมาเลี้ยงแต่จริงๆจะเลี้ยงหมานะสิ่งแรกที่เราจะต้องมีเลยก็คือเงินครับเฮ้ยไม่ใช่หมาหนึ่งตัวเนี่ยค่าเฉลี่ยของอายุนะครับผมเขาจะอยู่ที่ประมาณสิบปีนะถ้าเป็นหมาเล็กเนี่ยเผลอๆอยู่ได้ยาวๆเลย สิบห้า สิบแปด ปีอย่างเงี้ยครับอยู่ได้ขนาดนี้เลยเราต้องดูว่าใน สิบห้า สิบแปด ปีเนี้ยเราจะดูแลเขาได้ขนาดไหนเราจะอยู่กับเขาได้ไหมเรามีวุฒิภาวะในการหาเงินพอไหมที่จะเลี้ยงเขาได้สุดทางฝากไว้ประมาณนี้เนาะเป็นคำถามที่ดีนะครับคำถามนี้
คำถามต่อไปนะคะ ถามว่าน้องอังปังกินอาหารยี่ห้ออะไรคะ ไม่มีคราบน้ำตาเลยค่ะ
น้องอังปังนะครับอาหารตอนนี้เปลี่ยนมาสามยี่ห้อแล้วนะหลักๆก็เป็น Royal Canin นะครับผมก่อนหน้านี้ก็ของอู๋เขาได้สปอนเซอร์มาเป็น Smart Heart ก็ลองให้ Smart Heart กินอยู่นะครับก็สักพักหนึ่งผมก็ลองให้กิน Royal Canin น้องก็ค่อนข้างชอบ Royal Canin นะก็เลยให้กิน Royal Canin แต่ว่าถ้าสปอนเซอร์เอ่อท่านไหนนะครับผมอยากจะเมตตาเอาอาหารมาให้น้องลองชิมยินดีนะครับเผื่อจะได้แบบว่าให้อังปังลองชิมให้แล้วก็ตอนนี้อังปังก็อยู่ในจุดที่เบื่ออาหารอยู่ก็กำลังหาอาหารยี่ห้อใหม่ให้อยู่นะครับปกติมีคราบน้ำตาที่น้องๆหลายๆคนเห็นว่าเอ้ยอังปังทำไมไม่มีคราบน้ำตาไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่ผมเช็ดบ่อยคือผมทำความสะอาดให้เขาบ่อยครับเอะอะก็เช็ดคราบน้ำตาให้อะไรเงี้ยครับก็เลยดูเหมือนไม่มีนะแต่จริงๆก็มีเหมือนหมาทั่วๆไปครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคำถามที่ หนึ่งถึงสิบห้า สำหรับคำถามที่ สิบหกถึงสามสิบ นั้นสามารถติดตามได้ที่คลิป อี พี สอง นะครับผม บ๊ายบายเฮ้ย